คืนแก๊งเลย
ผอครับ
อ่ะได้
แล้วผมจะมีหลักประกันอะไรครับ
โอเคทุกคนพูดตามผมนะครับ พูดตามทุกคนนะ โรงพยาบาลเป็นของประชาชน
โรงพยาบาลเป็นของประชาชน
ไม่ใช่พวกมึงพวกหมอนู้น พูดตามผมสิโรงพยาบาลเป็นของประชาชน
โรงพยาบาลเป็นของประชาชน
ถ้าประชาชนไม่ยอมรับพวกคุณก็ต้องออก
ประชาชนไม่ยอมรับต้องออก
และโรงพยาบาลคือกฎหมายของประเทศ
และโรงพยาบาลคือกฎหมายของประเทศ
แค่นั้นแหละผมไม่ต้องการให้พวกคุณคุกเข่าหรอกคุณตำรวจจำไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ผม
มีลูกน้องที่ดีเนี่ยเนาะ
หาท่าตั้งนานเคสเข้าเหี้ยเคสสุดท้าย
มีครอบครัวที่ดีเหมือนกันก็ดี
ต่อสาขากูขอ เคสสุดท้าย
หมอโรงพยาบาลเรามันดีวะ
ไม่ดังอย่างใจเลยผมไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นทุกคน ผมไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นคือตอนนี้มันก็ย่ำแย่แล้วถามว่าผมอะ
ฮัลโหลหมอทำอะไรอ่ะ
ขึ้นมา
คือแค่นี้
รักษาขาครับรักษาขา
แค่นี้มันก็ย่ำแย่แล้วครับอาวุธหายไป8ชิ้นนะครับเงินน่ะผมไม่ได้ต้องการครับ ผมต้องการให้หมอเปลี่ยนวิธี การทำงานใหม่ หรือว่าอะไรแค่นั้นเองคือผมไม่ได้ต้องการเงินหรือว่าต้องการอะไรเลย คือผมไม่ต้องการที่ว่า แค่นั้นอ่ะอาวุธเขาก็หาย8ชิ้นแล้ว มันเป็นแค่สตอรี่ครับเราไม่ได้เอาจริงเอาตายอะไรขนาดนั้นนะครับผมอยากให้เขาเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่ และข้างในเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของกฎหมายมันไม่ได้พื้นที่ของหมออย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้ต้องการเอาชนะ ไม่ได้สงสารไม่ได้อะไรนะไม่ได้สงสารไม่ได้อะไรด้วยนะครับ ผมไม่ได้สงสารเลย ผมไม่ได้สงสารอะไรด้วยครับ ผมไม่ได้ต้องการตังค์ ไม่ได้ต้องการตังค์สักบาท ไม่ต้องการอะไรเลย
ต่อยเลยเบ็ดกินไม่ได้ใช้เบ็ดกินไม่ได้ใช้เว้ยเบ็ดกินไม่ได้ใช้เว้ย
เฮ้ยทำเป็นอย่าต่อยกันเล่นดิมึงอย่าทำตัวเหมือนคนพวกนั้นดิ
ทำหน่วยนำ
กันเลยครับมาครับ
โทษนะ
เลยหน่วยเลย
ไปปลดยศไปปลดยศพวกเองออกให้หมด
ได้ครับลุงไปไอ้นี่ตกกลางแล้วลุง
ไป job center
400 400 400
300เท่านั้นแหละ200ด้วยซ้ำ
อ่ะ300
คุณตำรวจครับบอกพวกเขามาประจำการโรงพยาบาลด้วย
เราไปขายยาต่อหมอแล้วนะ
มันไม่จบเพียงแค่นี้หรอกทุกคนมันไม่ได้จบเพียงแค่นี้หรอกครับ มันมีอะไรให้มากกว่านั้นเยอะ ผมขอดูเลขเขาก่อนแล้วกันนะครับ มันเซตหมอยังไงวะ หมอมันเขียนยังไงวะทุกคน เซต ใส่ให้แอดมินไม่อยู่
มันขายได้เท่าไหร่
เซต หมอมันเขียนอะไรวะเลข
ลุงไม่ไปแล้วครับ
เป็นหมอ
เลข8ไม่อะไรนะอัดคาเมดิกอะไรวะ เฮ้ยจะเซ็ตรถหมอมันต้องพิมพ์อะไรวะ
ambulance ครับลุง
ambulance เหรอเขียนยังไงวะ
เดี๋ยวส่งให้ในข้อความครับ อุ้ยหน่วง
ประกาศยกเลิกแบ็คลิสต์ด้วยชุดดับอะสุดท้ายงานสุดท้ายของเรา
พี่โนถอดเสื้อมาตกงานนะพี่
ตกงาน
เราไอ้ยามตกงานทุกคน
ambulance
ไม่ได้ตังค์ด้วย
ตอนเดินกลับมายามเดินคอตกเลย
เสร็จละ มึงว่ากูทำอย่างนี้ถูกไหม
ถูกครับลุง
ถูกครับ
เป็นบทเรียนที่ดีบทหนึ่งครับ
แต่เรากลายเป็นตัวร้ายนะ
เราร้ายอยู่แล้ว
เราเคยดีด้วยเหรอครับ
ไม่เคย นี่แหละสิ่งที่เรา
นี่คือครั้งแรกที่ใส่ชุดสีขาวแล้วไม่เลอะ
สุด
เดี๋ยวผมประกาศก่อนนะ
ประกาศก่อน
ออกนะ
แล้วก็บอกว่าผอ.แม็กลาตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว
อย่างนี้เขาต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาต้องเรียกว่าอะไรอะพี่หมีแขวนชีพจรเหรอ ก็แบบ
มันออกไปได้
แขวนชีพจรคืออะไร
แขวนที่
อะไร
ไปเวรชุดกัน ผมทำถูกไหมวะทุกคน ไม่ได้ใจอ่อนเลยนะ
ตายเลยอ่ะตายเลยเหรอ
หาที่เลยเหรอ
ยังมีคนจะไม่ออกหมอนี่แจ็คกี้ยังไม่ออกหมอแจ็คกี้
ประกาศ
ออกหมอ
อย่าเพิ่งออกหมอ
ออกไปแล้ว
รักษาได้ปะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
เรียบร้อยซื้อบื้
กด F ต้องกดก็ได้
ใช่
ไป
ออกแล้วไง
รีบร้อนเรา
ต้องยังมีหมอ
แล้วมันทำอะไรถึงตายอ่ะ
โดด
กระโดดหัวฟาดล้อมึง
อุ้มมาคน
ตอนนี้อาวุธ8ชิ้นใจเขาก็แย่แล้วนะครับ
จัด
ผมไม่ต้องการให้หมอมันยับยุยี่อ่ะ หมอชุดเนี้ยผมว่าแข็งแกร่งแล้วเว้ยผมมองว่าหมอมันแข็งแกร่งแล้วอ่ะแต่แค่ว่า ต้องเปลี่ยนใหม่กับวิธีการอ่ะอันนั้นมึงไม่อุ้มมันอ่ะ
อุ้ม
ไม่ขึ้นครับดีเลย
ไอ้ตียังอยู่หมอเนี่ย
ยังเหลือยังมีคนยังไม่ออกครับลุง
ผมกลายมองเป็นตัวร้ายทันทีอ่ะ
ไปไหนอะ
นี่ไงมิงโก้อยู่เนี่ยให้มิงโก้รักษาดิ
รักษาหน่อยก่อนออกหมอ
ได้เลยได้เลย
ขอโทษครับหลบนะครับ
ฉันไม่ชัวร์ว่าจะตื่นไหมนะ
มองหน้าไม่ติดเลยเฮีย สัตว์มองหน้าไม่ติดเลยอะ
โดนเบียร์ตบแน่
รปภตกงานนะ
รอพอแย่งฟรีไปหมดเลย
จบเลยรปภ
เฮ้ยเผื่อเขารับลองดูดิเผื่อเขารับ
แต่พวกควรทำงานดี
เออทำงานดีมากเลยนะ
ใช่
เราไปขอเขาดิลองไปขอลองไปขอผอคนใหม่ดิ
ไม่
ทำไมลองดูดิลองดู
ไม่
ค่าตัวผมแพงนะ
ไม่ก็ลองต่อรองราคาดู
จ่าตู้ทำร้ายเมียไม่ได้ทำร้ายหรอกครับเขาเรียกว่าให้บทเรียนมากกว่า
กลัวเขาจะยัดตีนให้
ขอบคุณครับ
นี่แต่ผมชอบพวกคุณนะในการปฏิบัติหน้าที่
มันเป็นหน้าที่ครับมันเป็นหน้าที่ครับ
ใช่ครับมันคือหน้าที่
ทำหน้าที่ได้ดีมากเลยแต่คือพวกคุณไม่อยู่ดูรถดิ
ไปให้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
เห็นปะ ดูรถดิเต็มเลย
มันสิ้นสุดหน้าที่ของผมนะครับ
โอ้โห
เปลี่ยนเสื้อผ้ากัน เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนพี่โน
ทำหน้าที่ได้ดีใช่โอเค
มึงจะมองหน้าพวกเขาติดไหมเนี่ย
แน่นอนเหม็นมากๆด้วย มองหน้าไม่ติดอ่ะ
รอบนี้มันจะช่วยผมเยอะไหมเนี่ย ไม่ช่วยแน่เลย
ไอ้บังไม่ต้องแล้วยกเลิก ฮัลโหล
ได้กลิ่นเลือด
บัง
กลิ่นเลือดกำลังมา
ไอ้บัง
ฮัลโหลครับลุง
เออยกเลิกไม่ต้องแล้ว
โอเคครับ
ฮัลโหลมีใครอยู่มา
เยอะ
ทิ้งวอก่อนทิ้งวอได้ทิ้งวอได้
ไอ้ใครมีตังค์มั่งขอหน่อย
วอที่อุตส่าห์ที่เราอุตส่าห์ที่
ต้องเอาไปคืนใครอะวออ่ะ
ใครมีตังค์
โออยู่เหรอ
โอนให้เลข6หน่อย300ในเนี้ยที่แต่งเสื้อ
อยู่ไหนกันน่ะ
ออกวอลไป
เลข6ต้องการ300 บาทลืมกดเงินมา
เช่าก่อนนะครับเธอ
การ300ลืมกดเงิน
เป็นหมอได้มากี่พัน หมื่น
รวมเป็นหมื่นนะ
ไปขอตังค์ดิ ใครมีตังค์บ้าง เอ้ยหมดแล้วเนี่ยได้แล้ว ผู้สะพายกระเป๋าน้ำเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ตังค์ซื้อผิด
บทเรียนครับบทเรียนบทเรียนบทเรียน ไอ้ตีทิ้งวอด้วย
ฮะ
เดี๋ยววอไปคืนหมอก็ได้มาวอไปคืนหมอ
รถหาย เอารถหาย
เอา หมุนแล้วไหวด้วย